4ด้วยติดสักนิดนึงก็ยังดี โบนัสเข้าจุกๆเลยมาไหมมาอีกสักรอบไหมทุกคนค่ะ455อู้อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ
5
ล็อตเดิมค่ะทุกคน โอ้โหกราฟเดิมเลยค่ะทุกคนโอ้455อีกสักรอบหนึ่งโอ้โหมันหมานไปเลยค่ะทุกคนค่ะบวกมา270 บาทค่ะทุกคนค่ะโอ้คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะรอบนี้อยู่กับน้องสีในเกมไฮโลไทยค่ะจะอยู่ที่ค่ายคิงไมดานะทุกคนค่ะ วันนี้พกทุนมา150 บาทค่ะโอ้โหทุนน้อยเท่านี้สีขอไปที่ห้องเป็น ไม่ใช่ดิห้องแบบสบายๆค่ะขั้นต่ำ10 บาทนะทุกคนเนาะโอ้โหวันนี้พกทุนมาเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะมาดูกันว่าวันนี้จะปัวปังอีกหรือไม่ค่ะทุกคนค่ะมาค่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะ สูง3ตาติดเหรอ โอ้ เดี๋ยวสีขอดูอีกตานี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะดูเป็น guideline ก่อนนะทุกคนเนาะมาค่ะมาลุ้นกัน จากรอบที่แล้วก็ปัวปังอยู่นะว่าไม่ได้นะแบบสับๆเลย
2 2
225
5
9ต่ำค่ะทุกคนค่ะตัดต่ำมาแล้ว ตัดต่ำมาแล้วสูง3ตาติดต่ำ4ไป11ไฮโลค่ะแล้วก็ไปสูงก่อนแล้วกัน สูง456 456นี่มาบ่อยนะทุกคนนะ มาถ้าสูงนี่จะเป็น456ตามกราฟนี่มาบ่อยมากเลยวิโบนัสมาด้วยเป็นยังไงวิเดี๋ยว233อู้ทุกคนค่ะ
2 3 3
กลับมาต่ำอีกแล้วค่ะ สีอึ้งอยู่เมื่อกี้นี้ โอ้โห รอบนี้แห้วค่ะทุกคนค่ะแต่ย้ำอีกสักรอบหนึ่งเลย สีก็ย้ำไปอีก ย้ำเหมือนเดิมย้ำ11ไฮโลสูง456ค่ะทุกคนค่ะ โอ้ มาแล้วโบนัสก็มา5มาแล้ว5มาแล้ว455สวยค่ะทุกคนค่ะ
4 5
มาของจริงค่ะรอบนี้โอ้โห455หวานเจี๊ยบค่ะทุกคนค่ะบวกมา100 บาทค่ะทุกคนค่ะ ไม่ทำให้แม่ผิดหวังจริงเลยคุณเอ้ย ไปอีกสักรอบนึงค่ะ ไปสูง เบิ้ลไปอีกค่ะทุกคนค่ะแต่จะเน้น5สูงนะทุกคนนะแล้วก็ ทั้งเต็งทั้งโต๊ด3 4ด้วยติดสักนิดนึงก็ยังดี โบนัสเข้าจุกๆเลยมาไหมมาอีกสักรอบไหมทุกคนค่ะ455อู้อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ
4 5
ล็อตเดิมค่ะทุกคน โอ้โหกราฟเดิมเลยค่ะทุกคนโอ้455อีกสักรอบหนึ่งโอ้โหมันหมานไปเลยค่ะทุกคนค่ะบวกมา270 บาทค่ะทุกคนค่ะโอ้ยเลิศแบบสับๆเลยทุกคนเอ้ย โอ้โห ของจริงค่ะทุกคน มาต่อไม่รอแล้วนะ ไปเลยแต่จะติด11ไฮโลไว้ตลอดนะทุกคนค่ะเพราะว่ามีสิทธิ์ออกนะไหลสูง สูง11ไฮโล6แล้ว366อู้
3 6
ยหวานอีกแล้วทุกคนค่ะโบนัสก็เข้า
6
โอ้โหล็อตนี้คือมันหมาเลยทุกคนค่ะแต่บวกมา10 บาทไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ ถือว่ากำไรค่ะนิดๆหน่อยๆเอาหมดค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ เล่นพอหอมปากหอมคอนะทุกคนเนาะเล่นแบบมีสติได้ปุ๊บได้ปั๊บพอเลย ตัดมาต่ำค่ะ2 3 4ค่ะทุกคนค่ะ สูง3ตาติดแล้วตัดต่ำเลยค่ะทุกคน2 3 4อ่ะเอี่ยว2 3ด้วย4 2อุ้ย4 2ไม่ทันค่ะทุกคนค่ะแต่4ชอบ4 2นะ โอ้โห2 2 4 อุ้ยอีกแล้ว
2 2
โอ้โหเจ็บใจทุกคน2
4
4เมื่อกี้เนี่ยไม่ทันค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห รอบนี้ย้ำไปเลย เอาใส่2 4ด้วยโอ้โหเสียดายจริงๆเลยทุกคนค่ะ เออมันมากเลยทุกคนเอ้ย เล่นพอหอมปากหอมคอนะทุกคนนะเออเล่นแบบมีสติ เกมนี้เล่นง่ายสวยเหมือนกัน แต่จะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนค่ะโบนัสคูณ10มาแล้ว4 2 4 6โอ้
2 4 6
ย ได้2 4ค่ะทุกคนค่ะโอเคยังได้ ก็ ยับเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะแต่ก็ถือว่าโอเคยังได้4 2มาช่วยนะทุกคนเนาะเออลบไปหน่อยนึง รอบนี้ก็4 2 4 6ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าจากกราฟแล้วโอ้โห4 2 4 6ก็มาบ่อยนะทุกคนนะ4 2 4 6ต่ำ2ต่ำ2 3 4อันนี้คือไหลเวเลยทุกคนค่ะอุ้ยโบนัสคูณ10โบนัสคูณ10คูณ10มาแล้วอุ้ยยังไงยังไงยังไง เอี่ยว5 5
1 5 5
11ไฮโลค่ะทุกคนเออสีก็ลืมไป11ไฮโลอีกแล้ว โอ้ถ้า11ไฮโลนี่คูณ5เท่าแล้วนะทุกคนนะ เออจุกๆไปเลย11ไฮโลน่ะ เออ ต่ำเหมือนเดิม11ไฮโลตัดต่ำ ต่ำ2 4 2 3 4ค่ะทุกคนค่ะอุ้ย2 3 4 4 all in อีกแล้ว4 all in กลับมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ4 all in หมดหน้าตักเลย โอ้ หมดแล้วจริงๆ2 4 4ค่ะทุกคนค่ะอุ้ย2
2
4 4 10 ตัน
4 4
มันหมานอีกแล้วทุกคนโบนัสคูณ8โอ้ยบวกมา660 บาทโอ้โห โอเคนะทุกคนนะถือว่าสวยนะล็อตนี้ ทุน150ตอนนี้แตกมาแล้ว850 บาทโอ้โหก็ได้กำไรประมาณเท่าไหร่นะ600-700ค่ะทุกคนค่ะเออถือว่ามันมานะทุกคนนะ เออไปต่อค่ะไปต่อถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะส่วนใครอยากลิ้มอยากลอง @gw24 มีแอดนำหน้าหรือคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆแล้วไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ